สวัสดีค่ะ เรามาเจอกับคุณหมอเอกแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีคนคลอดลูกอีกเลยค่ะ มีแต่ลูกกะอะไรนะ
<laughs> มีแต่อะไรคะ
มีแต่ลูกกระตุ๊ดค่ะ
ลูกกระตุ๊ดไหนคะลูกกระตุ๊ด
เนี่ยค่ะ ลูกกระตุ๊ด
ลูกกระตุ๊ด
ลูกชื่อว่า ฝรั่งค่ะ เพราะว่าเขาขาวค่ะ
อ่ะเอาไว้ก่อนค่ะเอาลูกกระตุ๊ดไว้ก่อนค่ะ แล้ววันนี้คุณหมอมีอะไรจะมาแนะนำคะคุณหมอ
ก็คือนมอัดเม็ดค่ะ
นมอัดเม็ดเหรอคะคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอมีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำให้คนไข้เหรอคะ
ค่ะ
เป็นนมอัดเม็ด
เป็นยานะคะ
มันเป็นยังไงคะคุณหมอ
มันจะเป็นแบบ ก้อนสี่เหลี่ยมอันเล็กๆแบบนี้ค่ะ
ขอดูหน่อยค่ะคุณหมอ
นี่ค่ะ
เป็นก้อนแบบนี้ใช่ไหมคะ
คุณหมอขอถอดแว่นตาออกได้ไหมคะ
ทำไมล่ะคะ
มันรำคาญ
มันลง
ไม่ใส่
เอาใส่ไว้สิคะจะได้เป็นคุณหมอเป็นนมอัดเม็ด
ค่ะ
อุ้ยคล้ายๆไมโลคิวเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
แล้วรสชาติมันเป็นยังไงคะมันอร่อยหรือเปล่า
มันจะเป็นรสชาตินมค่ะ แล้วมันจะหวานหวานมันจะเคี้ยวได้เลยค่ะ
เคี้ยวได้เลยเหรอคะ
อมก็ได้ค่ะ อมเหมือนลูกอมก็ได้ค่ะ
นี่นะคะแกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะเป็นนมอัดเม็ด อืม อร่อยค่ะคุณหมอ กินแล้วจะสวยไหมคะ
สวยค่ะ
ผิวพรรณดีใช่ไหมคะคุณหมอ
แต่ว่านี้ก็จะขาวเลยค่ะขาวเหมือน ขาวเหมือนนมขาวเหมือนนมอัดเม็ดเลยค่ะแบบนี้ขาวเหมือนนมอัดเม็ดเลย
อืม อร่อยมากค่ะคุณหมอขอได้ไหมคะ
ค่ะค่ะเอาค่ะ
อืมขอบคุณค่ะคุณหมอ คุณหมอใจดีมากๆอืมอร่อยนะคะนมอัดเม็ดเนี่ย ว่าแต่มันมีประโยชน์ไหมคะ
ไปอยู่ค่ะให้ทำให้สูงด้วยค่ะ
อ๋อทำให้สูงด้วยใช่ไหมคะ ว่าแต่คลินิกคุณหมอนี่ทำไมมันเงียบจังเลยอะคะเหมือนป่าช้าเลยอะ ไม่เห็นมีคนไข้ค่ะคุณหมอ
มีแต่คนเดียวอยู่เลยอ่ะ
อ๋อมีแต่คุณหมออยู่คนเดียว
ไม่ใช่แต่คนคลอดลูกมีแต่คนเดียวอยู่เลยอ่ะ
อ๋อ เลิกอาชีพเป็นคุณหมอไปเลยค่ะมาขายของดีกว่าค่ะได้เงินเยอะ
นึกก่อน ค่ะ นี่คะเรา
ไปไหนคะคุณหมอ
จะทอดอันนี้ค่ะ
ทอดอะไรคะ
ทอดนมอัดเม็ดค่ะ
ทอดนมอัดเม็ด เป็นไงคะทอดนมอัดเม็ด
มันจะ
ทอดมันก็ละลายสิคะ
มีความหวานมากๆเลยค่ะ
อ๋อทอดแล้วมันจะมีความหวาน
มากๆมากกว่าที่เราไม่ต้มค่ะ
อืมไหนลองทำจ้าคุณหมอ
ได้แล้วค่ะนี้ไม่ละลายเลยค่ะ ไม่ละลาย
คุณหมอนี่เก่งนะคะทำอะไรเป็นทุกอย่างเลยค่ะคุณหมอ
กระแทกกระแทกก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
มันก็เหมือนเดิมอะค่ะไม่เห็นเปลี่ยนแปลงตรงไหนเลยค่ะคุณหมอ
มันก็แตกอยู่นิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ นมอัดเม็ดของหมาก็มีนะคะแต่ว่ามันจะเป็นแบบคล้ายๆกระดูกค่ะ
แล้วคุณหมอเคยกินไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
อาหารหมาล่ะคะคุณหมอเคยกินไหม
เคยค่ะ
ขี้ล่ะคะคุณหมอเคยกินไหม เอาเหรอคะ
เคยค่ะ
คุณหมอกินขี้เหรอคะ
หนูเคยแกะกินขี้อุนจิเดี๋ยวคุณหมอแอร์จะมารีวิวขี้อุนจินะคะ
<laughs> ไม่ใช่กินขี้หมาเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นขี้วุ้นค่ะเหมือนขี้จริงมากเลยนะคะ
เหรอคะ
เดี๋ยวคุณหมอแอร์จะมารีวิวนะคะ
เดี๋ยวคราวหลังคุณหมอจะมารีวิวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้องๆคอยดูนะคะคุณหมอจะมารีวิวกินขี้หมากันค่ะ <laughs> ตอนนี้รีวิวนมอัดเม็ดเสร็จแล้วคุณหมอจะปิดคลินิกแล้วใช่ไหมคะหรือว่าคุณหมอจะไปตรวจคนไข้ต่อคะอ้าวคุณหมอหายไปไหนแล้ววะ
คุณหมอจะเล่นโทรศัพท์ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคุณหมอจะขอตัวปิดคลินิกก่อนนะคะคุณหมอ
ใคร ที่คลิปนะใครที่ดูคลิปคุณหมอแอร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe งานอย่าหมายกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะเพื่อ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาหนูลงคลิปออกใหม่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะอยากได้โทรศัพท์ต้องไปซื้อเอาเองนะ
ทำไมล่ะคะคุณหมอไม่แจกล่ะคะ
แจกค่ะตอน 11 โมงค่ะ
อ๋อก็11 โมงคุณหมอจะแจกโทรศัพท์เหรอคะ
จะแจกประมาณ 1 ทุ่มค่ะ
<laughs>
เอ้ยแจกตอนตี 3ค่ะ
อันน้องๆรอนะคะตี 3หมอแอร์จะมาแจกโทรศัพท์นะคะ <laughs> บ๊ายบา
ค่ะ บ๊ายบาย
ย